I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้นะครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดี ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดี โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่นาคอสนะครับสำหรับนาคอสใน patch นี้คือ patch ของนาคอสเลยก็ว่าได้นะครับผม ถูก buff มาแบบ buff มันดู buff แบบเหมือนจะไม่เยอะแต่ก็เยอะมากๆเลยนะ คือตีเร็วขึ้นแล้วก็อึดขึ้นนะครับผมมันเลยทำให้นาคอสใน patch นี้คือฟาร์มไวขึ้นนะครับผมรีด damage ได้ไวขึ้นแล้วก็อึดขึ้นรอดง่ายขึ้นด้วยนะครับผมถึงตัวมันจะดูเก่งดูโกงสักแค่ไหนเนี่ยมันก็ไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับคนที่กำลังหัดเล่นนาคอสเนี่ยก็คือแบบผมพูดได้เลยนะต้องเล่นประมาณ ร้อยถึงสองร้อย เกมได้เลยนะครับผมแล้วก็ไปฝึกเล่นในโหมดธรรมดานะอย่าเพิ่งมาเล่นลง rank นะครับผมมันจะเหนื่อยมากๆถ้าเกิดเอามาลง rank นะครับผมเพราะว่า ตัวมันเล่นยากนะครับผมเนี่ยก็เคยเป็น main นาคอสมาเมื่อก่อนสมัยซีซั่นแรกๆนะครับตอนนั้นเนี่ยผมเล่นป่านะครับผมแล้วตั้งแต่แบบซีซั่นกลางๆรู้สึกตั้งแต่ประมาณซีซั่นเจ็ดซีซั่นแปดอะไรประมาณเนี้ยผมเริ่มมาเล่น mage แบบเต็มตัวนะครับผมเริ่มมาจับแต่ mage นะครับผมก็แทบจะไม่ได้จับป่าอีกเลยนะครับผมแล้วก็นาคอสผมเนี่ยกากมากนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้แล้วแบบรู้สึกว่านาคอสผมกากเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมคือผมก็จะมารีวิวนาคอสใน patch ใหม่นะครับผมนาคอสถ้าอยู่ในมือของคนที่ช่ำอยู่ในมือของคนที่เล่นโหดเนี่ยผมบอกเลยนะเป็นตัวหนึ่งที่โหดและจับยากมากๆนะครับมันจะดูแรงมากๆมันจะดูแรงกว่าเราเล่นมากๆเลยนะครับผมสำหรับนาคอสที่อยู่ในมือของคนที่โหดนะครับผมเขาจะจ่าย skill เป็น combo เป็นจังหวะเข้าออกเขาจะเป๊ะปะหมดเลยนะครับผมซึ่งเราเนี่ยคือแบบมันต้องฝึกเยอะนะครับถึงจะทำได้แบบนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูเซตไอเทมรูนพลังแฝงนะครับผมโอเคและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงนะครับสำหรับเซตไอเทมเซตนี้คือผมจะไม่เล่นขวานแล้วนะครับในซีซั่นนี้ผมจะเล่นเป็นดาบนะครับผมเพราะว่าผมชอบ damage นะส่วนใครจะอยากเล่นขวานก็ได้แล้วมันก็ตามสถานการณ์นะครับผมเจอตัว burst เยอะๆเราก็เล่นขวานก็ได้แต่ patch เนี่ยคือ ulti มันถูกปรับมาใหม่นะครับถ้าเกิดตอนที่เราไล่ ulti เนี่ยมันจะอึดขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็เลยเล่นเป็นดาบนะครับเพราะว่าดาบเนี่ยมันปาดสะใจดีกระโดดเข้าไปปาดทีแบบก็ครึ่งหลอดอะไรประมาณเนี้ยมันก็ไม่ได้จะปาดเจ็บนะครับผมก็เลยชอบนะครับส่วนไอเทมชิ้นที่ห้าเนี่ยก็คือแล้วแต่ชอบเลยนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบดาบคีเพราะว่า มันตีคนแรงนะครับผม แต่ถ้าเล่นเป็นโซเลเวอร์เนี่ยโซเลไม่ใช่สิ เล่นเป็นเฟเรทูธเนี่ยเฟเรทูธเนี่ยจะตีป้อมแรงแล้วก็ combo skill แรงนะครับ ulti จะแรงนะครับผมประมาณนั้นเนาะก็เลือกใช้เอานะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ส่วน rune นะครับผม rune เนี่ยผมก็จะใช้เป็น rune rate สิบอ่าสปิริตเจ็ด Essence Reaver สาม Dragon Claw สิบนะครับผมก็จะเป็น rune ที่สิบหกนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะห้อยดูดเลือดมาสามเม็ดนะครับผม rune ไอ้ rune เก่าที่ผมชอบใช้เนี่ยจะเป็น rune Awake นะครับผม rune Awake สิบนะครับมันก็จะตีเร็วมากๆนะครับแต่ patch นี้คือนาคอสถูก buff มาให้ตีเร็วแล้วนะครับผมผมก็เลยใช้เป็น rune rate rune rate ก็จะเพิ่มโอกาสการติด cri นะครับทำให้เราจ่าย damage อ่ะมันจะมีจังหวะที่เราจ่าย damage ได้แรงขึ้นนะครับถ้าเกิดมันติด cri นะครับผมส่วนไอ้ rune สีม่วงเนี่ยตรงกลางเนี่ยคือบางคนเนี่ยเขาก็ใส่สปิริตแค่ห้านะครับผมใส่ Essence Reaver ไปห้าเม็ดเลยนะครับให้ดูดเลือดมันแรงๆนะครับผมหรือบางคนเนี่ยใส่ไปสิบเม็ดเลยนะครับผมก็แล้วแต่ชอบนะครับลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะครับ rune นะแต่ว่าผมชอบแค่สามเม็ดพอนะครับผมเพราะว่าผมชอบ damage นะครับผมประมาณนี้นะเซต item rune พลังแฝงนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะไว้ได้ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่นาคอสนะครับสำหรับตัวของนาคอสใน patch นี้คือผมบอกได้เลยนะเป็นตัวที่ฮอตฮิตมากๆนะครับผมคนหยิบมาเล่นบ่อยมากๆนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยเก่งขึ้นจริงๆนะครับผมแต่ก็มีทั้งเกมที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เกมที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผมเกมที่ประสบความสำเร็จเนี่ยก็คือนาคอสที่ช่ำนะครับคนที่เป็น main นาคอสจริงๆแล้วยิ่งมาเล่นใน patch นี้ผมบอกเลยนะมาโคตรเก่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวนาคอสใน patch นี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการใช้ skill หนึ่งของผมทุกคนก็น่าจะเห็นนะครับผมจะไม่รีบใช้ skill หนึ่งสองครั้งนะครับเพราะว่า skill หนึ่งเนี่ยถูกไม่ใช่ดิ passive ของนาคอสถูกปรับมาใหม่นะครับทำให้ passive ของนาคอสเนี่ยคงความฟันไวขึ้นเนี่ยประมาณสามวินะครับจากปกติเนี่ยแค่สองวินะครับเพิ่ม attack speed เนี่ยห้าสิบเลยนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมันได้ทำทำให้นาคอสใน patch เนี่ยฟาร์มไวขึ้นมากๆนะครับผมเนี่ยดูดิเรามาจบ wave กลางแบบว่า creep ยังไม่ชนแต่โอเคตอนนี้เรามี roam ช่วยฟาร์มนะครับแต่ถ้าไม่มี roam ช่วยฟาร์มเนี่ยเราก็จะจบที่ creep กลางพอดีนะครับผมตอนที่ creep กลางมาชนพอดีนะครับ น่าจะได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะมีสไลด์อีกหนึ่งทีนะครับสไลด์ปาดก็โป๊ะ โอเค โอเคสวยเพื่อนโอ้โหได้มาสอง kill นะครับแต่ว่าผมก็เจ็บอยู่นะครับก็เป็นตัวชงให้เพื่อนนะครับผมชงไปได้สอง kill นะถ้าเกิดผมได้ kill นี่จะดีมากๆเลยนะครับเหมือนเวเลสจะเดินเข้ามาในป่าด้วยนะครับผม เขาน่าอยู่ในเลสแล้วนะโอเคเขาออกไปแล้วนะครับผม ผมพยายามฟาร์มเลสตัวนี้ให้ได้นะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดโอเคไม่น่าจะมีใครมาเจาะแจ้แล้วนะแล้วเรามีผลิตด้วยนะครับผม ฟาร์มไปก่อนนะครับเราต้องตีหาเลือดไปก่อนเพราะว่าเราห้อย rune ดูดเลือดมาด้วยนะครับผมเขาไปวิ่งตามล่าเลเตอร์กันนะครับผมช็อตนี้ก็ฟินไปนะครับผมรอ อ่า offlane นิดนึงนะครับผมเพราะว่า offlane เนี่ยกลับบ้านไปเติมเลือดนะครับไม่อยากจะแย่งเลือดเขาเต็มที่นะครับผมก็แบ่งเพื่อนด้วยนะครับเวเลสกำลังเดินมานะครับผมนั่นไงมาจริงผมก็ช้อนนะครับผมและ ผมก็ไม่ได้ kill นะครับ เพื่อนกด execute ลาดไปนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับผมเปิดก่อนก็ถือว่าชงให้เพื่อนไปนะครับ โอเค ถือว่าเราเดินเกมมาได้สาม kill แล้วนะครับผมเรา assist ไปสามนะครับ เพิ่มทีม kill ไปสามนะครับ ถือว่าเราเดินเกมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ นาคอสเป็นตัวหนึ่งที่เดินเกมเร็วมากๆนะครับ จริงๆเนี่ยมันเล่นได้ตั้งแต่เวลสองเลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนต้องการที่จะเล่นนะครับ เราเคลียร์ buff ตัวเองก็เราก็เล่นได้เลยนะครับ ถ้าเกิดกดทีมห้านะครับ แต่อันนี้แบบมันไม่ได้ทีมห้านะครับเนี่ยเราก็เข้าไปช้อนนะครับ ได้นะครับผม ต้องออกนะครับช็อตนี้ ออกมาก่อนนะครับ รอ skill หนึ่ง cooldown มานะครับ แล้วก็เข้าไปเกี่ยวไอ้เพื่อนใหม่นะครับ เขาก็โดดมาสองนะครับ ผมออกนะครับผมวิ่งแบบยาวๆเลย โอเค ถอยยาวเลยนะครับผมแต่เรา warp ตรงนี้นะครับเป็นป้านาคอสเป็นตัวนึงที่ชงดีนะครับ จังหวะเข้าออกก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะ เข้าเข้าง่ายออกง่าย เอ้ยอะไรอ่ะ โอ้นายก็เกินไปหรอกเพื่อน อย่างนี้ก็เดินกลับบ้านเลยก็ได้นะครับ ผมไม่ต้อง warp ก็ได้นะครับ ตอนนี้เรา assist ไปห้านะครับ ทีมก็ฆ่าไปห้านะครับ คือถ้าเปลี่ยน assist มาเป็น kill เนี่ยตอนนี้คือผมจะรวยมากเลยนะ เงินผมจะดีดขึ้นไปอีกพันหนึ่งอ่ะ เป็นสองพันเจ็ดร้อยนะ ตอนนี้ถ้าเกิดผมได้ค่าห้าแล้วผมจะรวยเร็ว แล้วก็แบบมากดฝั่งตรงนู้นเนี่ยคือยับเลยนะครับ จำนวนคนฝั่งนู้นเขาเยอะกว่านะครับ ถ้างั้นผมจะตี blue ก่อนละกันนะครับผม แล้วค่อยเข้าไปเล่นนะ โอเค เป็นยังไงบ้างสภาพเกมตอนนี้ น่าจะได้เบลดัมนะครับ ผมเข้าไปช้อนให้เพื่อนนะครับ แล้วก็อ่า แล้วก็ไม่ได้ kill อีกเหมือนเดิมนะครับผม คนที่ได้ kill ก็คือลาวิวนะครับ คือตอนนี้เราเหมือนเป็นตัว support ให้ทีมเลยว่ะทุกคน มันยังไงวะเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรนะครับผม เพื่อนได้ค่าก็ก็ดีใจด้วยนะครับผม ถึงเราจะได้เงินน้อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่าเราทำเกมได้ดีกว่าปากสงครามนะครับ โอเค ฟาร์มไปก่อนนะครับผม ถ้าเกิดมัน creep ขึ้นอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องรีบออกไปเล่นนะครับ ก็กลับเข้ามาฟาร์มก่อนนะครับ เนี่ยฟาร์มให้มันครบทุกหลุมก่อนนะครับผม แล้วค่อยออกไปเล่นใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ เนี่ยฟาร์มไปเลยนะครับผม เห็นบ้านนาคอน patch นี้ค่อนข้างที่จะฟาร์มไวมากนะครับ เพราะว่าตัวมันตีไวขึ้นนะครับผม เนื่องด้วย passive ที่เพิ่งปรับเข้ามาใหม่นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เพิ่งปรับเข้ามานั่นก็คือ ulti นะครับ ตอนที่นาคอสกำลังไล่ ulti อยู่เนี่ย จะรับความเสียหายเบาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับผม เราเกี่ยวให้เพื่อนได้นะ ปึ๊บปึ๊บชบ โอเค เพื่อนจับไม่โดนนะครับผม อเลสเตอร์น่าจะจับไม่ถึงด้วยนะครับ ถ้าเกิดมี flick อาจจะ flick จับแล้วนะช็อตเมื่อกี้เนี่ยเป็นช็อตไม่ได้นัดหมายนะ ผมชงให้เพื่อนได้ปะเพื่อนเล่นปะ โอเค เพื่อนไม่เล่น แต่ผมจะเล่น แต่ผมจะล่วงด้วยตอนเนี้ย ข้อนะอ่า ซาต้าบินสวนทุกคน ช็อตนี้ก็ต้อง warp ก่อนนะครับ ยังไงซาต้าตัวนี้ โอเค เขาเสีย flicker แล้วนะครับผม เราน่าจะต้องกลับไปเอา blue ก่อนนะครับ เนี่ยเล่นนาคอสก็พยายามดูทีมนะครับผม ออกมาเล่น ออกมาเล่นแล้วก็กลับไปฟาร์ม แล้วก็แยกดันนะครับ นาคอสเป็นตัวหนึ่งที่ มันเป็นป่าแบบป่า split push อะทุกคนอ่ามันเป็นป่าที่เล่นแบบว่าแยกดันแล้วก็วิ่งเข้ามาเติม fight คอยดันป้อมคอยกันป้อมให้ทีมน่ะมันเป็นป่าประมาณนั้นนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วว่องไวแต่ช็อตนี้ผม combo ไปไม่ตายนะครับตาต้าเขาบินสวนนะครับผม อ่าเบลด้าเป็นตัวนึงที่เราไม่ชอบเหมือนกันนะครับตอนที่มันกระทืบพื้นอยู่เนี่ยเราตีมันเบามากนะครับผมโอ้โห อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยฮะเบลด้า ไม่ไหวนะทุกคนเนี่ยตอนที่เขากระทืบพื้นเงี้ยเราตีเบานะครับแล้วเราเป็นตีแทงนานด้วยนะครับผม ผมจะพยายามเคลียร์ wave นี้ให้ได้นะครับโอ้ย ขอเคลียร์หน่อยก็ไม่ได้เบลดัม เจาะแจ๊ะไม่เลิกเลยที่เองเป็น roam หรือเองเป็น offlane วะเนี่ยทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ได้วะเนี่ย โอเค หาเลือดก่อนทุกคน คือไป trade กับไอ้เบลดัมนี่คือไม่คุ้มเลยนะเลือดเราน้อยกว่าเลือดเขานะครับผม รับ wave กลางต่อเดช็อตเนี่ยผมอะ ฮันแน่ เองไม่ตี creep ด้วยเดมันรอผมด้วยวะ มันสุดจริงไอ้ตัวเนี้ยมาดิก็มาดิมันฝังด้วยเหรอเอ้ยมึงก็เกินไป มึงเอาฝังมาฝังนาคอสเองก็เกินไปเพื่อนนาคอสมันมี skill หลบ มันมันมันโกรธอะไรผมวะ <laughs> ไอ้เบาด้ามตัวนี้นี่มันตามติดชีวิตผมไม่ไปไหนเลยนะ ผมต้องการกลางหนึ่งรอบวะทุกคนกลางรอบนี้ที่ผมต้องการเนี่ยก็คือมีซาต้าด้วยนะครับผม อ่าเจ้าของเลนผมนี่ไปไหนกันหมดเนี่ยอ๋อสิ้นชีพนะครับผม โอเคเราก็รับหน้าที่ในการกันป้อมแทนนะครับ จริงๆเนี่ยผมควรที่จะต้องได้ไป gank ล่างเร็วกว่านี้นะเอาแล้วทำไมวอลขาดไม่เล่นอ่ะวอลขาดต้องเอาแล้วนะเพื่อนไม่งั้นป้อมกระจุยนะ ผมช้อนไปหนึ่งทีแล้วก็ปึ๊บปึ๊บไม่ได้วอลขาดเอาไปอีกนะครับผม ศูนย์ศูนย์เจ็ดแล้วนะตอนเนี้ย สกอร์เราแบบ ยังไม่ได้ kill สักตัวเลยนะครับผม ชงให้เพื่อนล้วนๆนะครับ ตาต้าตรงนี้ได้ไหมแต่ว่าผมไปเอา blue ก่อนดีกว่านะครับ เก็บ mana เลยแล้วกันไม่น่าจะมีคนเก็บนะครับห้ากระโดดไม่ผ่านด้วย โอเคขอ blue ก่อนแล้วกันเพื่อนๆตรงนู้นเล่นอยู่นะครับซาต้าบินไปแล้วนะครับผมเราเราได้ข้อมูลแล้วนะว่าซาต้าบินไปแล้วนะ ยังไงผมล้วงซาต้าได้นะ มัน เอาดิ มันฝัง ผมกด ulti ไม่ทันถ้ากด ulti ทันนี่ก็น่าจะ โอเพนมาว่ะทุกคนต้องไปแล้วล่ะโชคดีเพื่อนเจอกันผมออกแล้วผมแยกเลยนี่ถ้าเกิดเลือดเราน้อยถ้าเกิดเลือดเราน้อยแล้วเนี่ยเราไม่ต้องเข้าไปเล่นแล้วนะครับผมเราออกมาหาตี creep นะครับแล้วก็ค่อยกลับไปเล่นใหม่นะครับผมมาหาตี creep ดูดเลือดอะไรประมาณนั้นนะฮะ ดันบนก็ได้นะครับผมกลับไปการการนี่คงไม่ได้แล้วนะเราต้องดันบนว่ะทุกคนเพื่อนเราตายหมดแล้วว่ะทุกคนยังไงวะเนี่ยจากเกมนำสู่เกมตามปะเนี่ยผมดูดูแล้ว ต้นเกมทำดีจัดนะครับผมแต่เสียอย่างเดียวผมไม่ได้ฆ่านะเพราะผมไม่ได้ฆ่าเนี่ยเงินไปกองอยู่ที่เพื่อนนะแล้วเพื่อนก็ทำการโยนนะครับผม เฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ผมมัวแต่เลื่อนจอดูไอ้เบลดัมมาโดน ตายง่ายเกิน แล้วนั้นโดนนะแต่ stun โดนบาลดัมหมดทุกคนไม่น่าจะมีอะไรอะ ถ้า stun โดนตัวนี้นะครับ ข้างล่างนี่อ๋อวันเดอร์นายทำอะไรวะน่ะ นายเข้าไปทำอะไรเนี่ยกลัวเกมมันไม่ตึงเหรอเพื่อนนาคอสมันไม่ชอบเกมตามนะเพื่อน late game มานี่คือนาคอสนี่คือหนักอยู่นะครับแต่นาคอสเกมตามมันก็เล่นได้แหละแยกดันเอานะครับในเพื่อนเราบวกไม่หยุดเลยว่ะทุกคน บวกกันด้วยสาเหตุอะไรอะเขากรุ๊ปกันนะเพื่อนโอ้โหแล้ว offlane เราก็ตายโอ้เพื่อนเราอะไรวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรเราจะไม่โทษกันนะครับ ปาดไปหนึ่งทีไม่มีอะไรเกิดขึ้น บอดัมอยู่ข้างหน้าผมแน่เลยผมรอ skill มันอยู่ตรงนี้จริงมันอยู่ตรงนี้จริงมันอยู่ตรงนี้จริงเอาสุดไปเรียบร้อยนะไอ้ ซาต้าเองโยนเหมือนกันเหรอเองเข้าลึกเหรอ เองเข้าลึกเหรอเพื่อนเองต้องโดนทำโทษเอ้ยแน่เวเลสก็เอาเอากับเขาด้วยเหรอเวเลส เอา ดึงผมไปเฉยเลย อ๋อจะ double kill ซะหน่อยขอตังค์หน่อยก็ได้ shutdown นะรวยเลยนะหน้าถ้าเกิดผมได้เนี่ย เสียใจอ่ะ เป็นตัวชงให้ทีมมาดิเกมเนี่ยไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวเฉิดฉายอะดิเป็นตัวชงอะดิ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับผมก็เก็บ object ให้เพื่อนนะครับเป็นป่าก็ต้องเอา object ให้เพื่อนนะครับผม เป็นป่าได้ทำทุกอย่างให้ทีมนะครับผม <laughs> นาคอสได้เป็นตัวหนึ่งที่เล่นค่อนข้างเหนื่อยนะเพราะว่าตัวมันนี่ต้องกด skill เยอะแล้วก็ต้องคิดเยอะด้วยเล่นไปคิดไปนะครับ ถ้าเกิดแบบสไลด์มั่วๆจังหวะเข้าไม่ดีนี่ก็คือเจ๊งได้นะครับ โอ้ my god ออกดีครับผมช็อตนี้ยังไงอย่าเลยอย่าทำกันเลยเขาสไลด์ผมไปแล้วนะเขาจะไม่มีสไลด์มางัดแล้วนะครับผมเบาดำนะ โอเคฟาร์มไปก่อนก็ได้นะครับทำเราตอนนี้เราต้องพยายามแยกดันนะครับทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยเขาแยกออกจากกัน นะครับผมจะพยายามให้เขารวมกันนะเขารวมกันแล้วเขาเก่งนะครับผมทีมเรารวมแล้วสู้เขาไม่ได้นะครับ ถอยก่อนเถอะเพื่อนตอนเนี้ย ผมไปเอา เลสก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อนเรากำลังตีมังกรกันอยู่เพื่อนไปตีมังกรกันเพื่ออะไรผมว่าแล้วนานจัด ไปแถวนี้ได้ไหมปะ ปึ๊บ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 ออกก่อนนะครับผม เข้าใหม่เพื่อนเล่นอยู่ปักเรียบร้อยนะครับ ตามครับ skill สองมาปาดเข้าไปหนึ่งทีโอ้โห double kill ปาดดอกนี้เข้าไปนะ โคตรเจ็บปาดดอกนี้เข้าไปดูดิโอ้ยปาดแรงจัดเลยนะสไลด์ปาดนะครับผม เพนมานะครับเพนมาก็ช้อนหน้าแกงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่แน่เรียบร้อยนะครับผม ยังไงเพื่อนลาวิลตอนนี้คือเหลือแค่ใครเหลือแค่น้องวิปนะครับแต่ผมไม่มีเลือดว่ะ ถ้าผมเลือดเต็มหลอดนี่ผมจะเข้าไปชงให้ทีมได้อยู่นะแต่แบบเลือดไม่มีนะครับผม หาเลือดก่อนแล้วกัน ดันบนก็ได้นะครับเพื่อนเรานี่คือน่าจะดันล่างได้แล้วแล้วเขากำลังจะเกิดอะวิปมันเคลียร์ creep ได้นะครับ แล้ว creep มันค่อนข้างที่จะเดินช้านะถ้าเกิดมันป้อมสองแบบพึ่งแตกมันเดินช้านะครับผม อ๋อและอีกอย่างหนึ่ง creep ใน patch นี้ถึกขึ้นด้วยนะครับผมผมบอกเลย คือหลังสิบห้านาทีนี้ creep โคตรอึดนะครับอึดขึ้นมากตีนานมากนะครับ ใครที่ได้แบบบาแลกก่อนอ่ะโคตรได้เปรียบนะครับผม patch นี้นะ ช้อนเข้าไปหนึ่งทีช้อนไม่โดนนะครับผมไม่โดนก็ไม่เป็นไร ไอ้บาวด้ามเองยังไง เจาะแจ๊เหรอนี่แน่หลอกล่อ skill นะครับผมแต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรเราขอแล้วกันเพื่อนบูเราต้องใช้ บาวด้ามอีกหนึ่งยกไหมปึ๊บปึ๊บชึบนี่ป่าไปหนึ่งที creep เข้าแล้วครับผม อ้าว creep เข้าแล้วทำไมยังตีผมอยู่ นี่แน่หนึ่งทีได้ได้มาหนึ่งทางแล้วนะครับผม เอออ้าวกด ผมตายโง่อีกอะทุกคนคือผมคิดว่ามันฟันไม่ถึงเว้ยผมชอบโดนเพนฆ่าอย่างเงี้ยคิดว่ามันฟันไม่ถึงอะจริงๆผมมีตัวแข็งผมกดตัวแข็งแล้วมันไปฟันม้าคือจบอะนะ เออแต่แบบผมประมาทนะช็อตเนี้ย เพื่อนเรากำลังเปิด map อยู่นะครับผม ไอ้บาวด้ามตัวนี้เฮ้ยสไลด์เข้ามาเหรอหืมหืมสไลด์เหรอสไลด์เหรอไปไหนจะไปไหนละเบาด้ามล่วงไปนะต่อดีปะเพนมันอยู่ทางซ้ายนะครับ ขอหน่อยแล้วกัน เฮ้ยฮึบ เฮ้ยเฮ้ยซาต้าใจเย็น โอ้โหมันฟิกมันฟิกมันมีเวเลสด้วย นี่แน่นี่แน่ปาดเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับผมเข้าแล้วออกเข้าแล้วออกโอ้โหขนาดเข้าไปแป๊บเดียวนะครับโคตรเจ็บเลยนะ ขนาด ulti ถูก buff มาแล้วเนี่ย กัน damage ขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถ้าเกิดไปกัน damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่เมื่อกี้นี่ก็น่าจะเกือบตายนะครับเลือดแห้งอ่ะผมบอกเลย เราเล่นสายดาบไปแหละมันเป็นสายแรงนะครับผมมันมันจะฟันแรงอ่ะมันไม่ได้สายขวานนะมันเลยไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะครับ แต่ผมค่อนข้างชอบสายนี้นะมันดูสะใจดีอ่ะ มันฟันแบบสะใจดีนะครับผมเนี่ยจังหวะเนี้ยคือเราก็ทำ wave ให้เพื่อนนะครับ จังหวะที่เราแบบไม่มีเลือดเลือดเราไม่พร้อมเล่นอย่างเงี้ยคือเราก็มาทำ wave ทำป้อมให้เพื่อนนะครับผม เนี่ยก็ชิวๆนะครับเพื่อนกำลังนึกความสนใจอยู่ตรงนู้นนะเราก็ได้ป้อมกลางมาแบบฟินฟินเฟอร์เอาไปไหนเนี่ยเอาชึบไม่ฟัน เพื่อนเราไล่ล่าอยู่นะครับผมเราได้ mega creep มาแล้วนะครับผม ห้าไม่ถึง น้องซาต้า รอเลยสไลด์ปาดเข้าไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็จบเกมปะช็อตนี้ สไลด์เข้าไปปาดหนึ่งทีครับผมแล้วก็จบเกมแบบหล่อเท่ยืนเต้นกันเป็นบอยแบนด์เลยนะครับผมก็ จี จี นะครับผมเกมนี้นะ เอ็ม วี พี ก็ได้แก่พี่วอขาดของเรานั่นเองนะครับผมทำไมผมไม่ได้ เอ็ม วี พี วะผมก็ฆ่าเยอะ assist เยอะอยู่นะ ไหนดูไหนดูคะแนนสิโอเค คะแนนเท่ากันนะครับผมคือเขาเข้าร่วม fight เยอะกว่าผมนะครับเขาก็เลยได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับผมโอเคเรามาสรุปสำหรับนาคอสใน patch นี้กันดีกว่านะครับผมว่านาคอสใน patch นี้ค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับเล่นง่ายขึ้นนะครับผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยฟาร์มไวขึ้นตีเร็วขึ้นแล้วก็อึดขึ้นนะครับผมแต่นาคอสนะครับผมเป็นตัวที่ต้องเป็นเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วนะครับผมจังหวะเข้าออกต้องปุ๊บต้องเป๊ะหน่อยนะครับผมแล้วก็แบบจังหวะนี้ควรไปแยกดันจังหวะนี้ควรมาเติมเพื่อนอะไรประมาณนี้นะครับผมต้องเป็นคนที่อ่านเกมเก่งๆนะครับเล่นนาคอสนะครับเพราะว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะครับ skill หนึ่ง skill สองของนาคอสเนี่ยค่อนข้างที่จะพลิ้วนะครับผมเราสามารถ จากล่างขึ้นบนเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะครับผมสไลด์สไลด์แป๊บเดียวมันก็ถึงนะครับมันเป็นตัวหนึ่งที่โยกดันค่อนข้างที่จะเก่งมากๆมันเล่นได้ในหลายๆสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นเกมตามเกมทรงๆหรือว่าเกมนำนี่คือยิ่งชอบเลยนะครับผมเกมตามก็แค่แยกดันนะครับผมอย่างที่ผมเล่นในช่วง late game ไปกี้เนี่ยเกมมันเริ่มจะเป็นเกมตามเราเริ่มจะบวกสู้ไม่ได้ผมก็เลยแบบแยกดันนะครับผมแยกดันเล่นดึงคนนะครับผมให้เขาไม่ให้เขาไม่รวมกันห้าคนนะครับเพื่อนเราจะได้ไหวนะครับผมก็ ประมาณนี้นะสำหรับนาคอสใน patch นี้ผมว่าตัวมันเก่งเลยนะครับผมตั้งแต่ที่ลองเล่นมาประมาณสามเกมนะครับตัวมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ